Do you want to know?
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลก วันนี้นางจะพามาเปิดเผยความจริงนะคะ ลุงพลโดนอีกแล้วค่ะ โอ้ย หมู่มารนี่ก็เยอะเนาะไม่ใช่แค่ลุงพลหรอกค่ะ ตอนนี้นะคะ อีเมลของ FC ต่างๆ ก็โดนปลอมชื่อค่ะ ปลอมเป็นชื่อของเหมือน FC ที่ว่าประจำเรา แล้วทำทีมาว่าคนที่ทำช่องฝั่งเดียวกัน เพื่อให้พวกเราแตกแยกกันค่ะ ตอนนี้เล่นไปหมดแล้วค่ะ ขนาดไปแปะลิงก์ขายของอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่ว่าเจ้าของช่องต้องทำได้เท่านั้นนะคะ ปักมุกเนี่ย ก็ดาบมาไกลก็เจอแล้วค่ะนะ คือตอนนี้เล่นทุกวิถีทาง ลุงพลฝากถึงพี่หน่อยนะคะนะ บอกว่าลุงพลไม่เคยไปคอมเมนต์ในช่องพี่หน่อยและไม่ได้ไปติดตามด้วยจริงค่ะ ลุงพลไม่มีเวลาจะไปติดตามใครไปดูช่องใครหรอกค่ะ โดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามนะคะเนาะที่ว่าลุงพลเนี่ยลุงพลไม่เคยไปดูด้วยซ้ำค่ะ ไม่รู้ไม่เห็นด้วย ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะ เพราะว่าพวกที่จ้องทำร้ายตอนนี้ค่ะ ช่องนางก็เจอค่ะนะคะทำทีเป็น FC ฝั่งเดียวกันกับนาง เป็นคุณป้าที่มาคอมเมนต์ประจำแล้วเอาคอมเมนต์นั้นน่ะมาด่าช่องสาวมณีค่ะนะคะ ในนางก็เลยบอกว่าป้าหนูซ่อนข้อความนั้นนะ เพราะว่าป้าไปพูดอย่างนั้นน่ะ มันจะทำให้ FC ไม่ชอบช่องสาวมณีไม่สมควรพูด ป้าพูดอะไรป้ายังไม่ได้พูดเลย วันนี้เนี่ย ป้ายังไม่ได้พูดคำนั้นเลยนะ ยังไม่มีเลย เนี่ย นี่แหละนะคะ มันไม่ใช่ป้าจริง ๆ ป้าบอก คุณนางก็รู้ว่าวันนี้น่ะ ป้าไปทานข้าวกับลูกสาวเนี่ย ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย อ่ะนะ นี่แหละนะ ป้ามาดูย้อนหลังให้อยู่เนี่ย จริงค่ะ นางเชื่อ เพราะคุณป้าเนี่ยจะบอกนางตลอดว่า วันนี้มาดูย้อนหลังให้นะน้องนางไม่ได้เข้าไลฟ์สด แล้วปกติเข้าไลฟ์สดป้าก็ทักไม่เป็นด้วยป้ามีแต่ส่งหัวใจให้อะไรประมาณเนี้ย แกทักไม่เป็น ถ้าจะคุยอยากคุยกับนางแกยังอัดเสียงส่งมาเลย เพราะแกบอกว่าอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้นะคะเนาะเนี่ย มันปลอมหมดแหละ มันปลอมว่าคนไหนเป็น FC ประจำเราติดตามเรามานาน มันปลอมแม้กระทั่งอีเมลแล้วไปเขียนคอมเมนต์ไปชงให้สมมติว่าอ่ะไม่ชอบนางอย่างเงี้ยอยากให้นางแตกแยกกับพี่นุ้ยเนี่ยมันก็จะไปเขียนว่าพี่นุ้ยคุณนางอย่างนั้นอย่างงี้นะอย่างงี้อย่างนั้นนะ เพื่อให้ชงให้พี่นุ้ยอ่าน แล้วเพื่อให้ฟาดมาที่นาง เพื่ออยากให้คนแตกแยกกัน ไปฟังเลยนะคะ ขนาดบัญชีลุงพลไม่ได้เปิดนะคะ ลุงพลไม่ได้เปิดบัญชีใดๆทั้งสิ้น ก็อ้างนะคะว่าลุงพลเปิดค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดรับบริจาคอีกแล้ว ฝากถึงนะคะ FC ทุกท่านหากเห็นอย่าบริจาคเป็นอันขาด เพราะจะเข้าบัญชีเขานั่นแหละ เพราะลุงพลไม่ได้เปิดรับบริจาคใดๆ เตือนเลยนะคะ ชื่อนางเหมือนกัน อย่าโอนเป็นอันขาดไม่ใช่ แล้วถ้าหากเห็นอีเมลนางนะคะ ไปคอมเมนต์ด่าที่ช่องใคร ให้รู้ไว้เลยว่าไม่ใช่นางเป็นของปลอมแล้วบล็อกมันเลยค่ะ บล็อกมันไว้เรียบร้อยเลยนะคะ อย่าให้มันเหลือ บล็อกเลยค่ะ ต่อให้เป็นอีเมลนางก็ช่างถ้าด่าใคร แสดงว่าไม่ใช่นางบล็อกไว้เลยค่ะ เนาะไอ้ที่บอกว่าเป็นของลุงพลเหมือนกันนะ ที่ว่าไปด่าช่องโน้นช่องนี้บล็อกไว้เลย เพราะไม่ใช่ลุงพลและก็ตอนนี้ช่อง YouTube ต่างๆนะคะ สายลุงพลเจอกันหมดแล้วค่ะ ป่วนกันมากเลย ไปฟังลุงพลฝากถึงเลยนะคะ ว่าลุงพลพูดอย่างไรบ้าง แล้วท้ายคลิปนางจะพาดูประเทศแคนาดาทำไมมีต้นไม้ต้นสนเยอะ หรือว่าต้นเมเปิลเยอะ ที่นี่เขาปลูกนะคะ เขาตัดไปทำฟืนตัดไปใช้ แล้วเขาก็ปลูกทดแทนทั้งเป็นของชาวบ้านและหากเป็นที่ของรัฐบาลรัฐบาลก็ตัดไปใช้ประโยชน์แล้วก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ไปชมท้ายคลิปเนาะอันนี้ฟังลุงพลพูดเลยจ้า
ท้าดวลดีเบตเลยท้าดวลนะ ใครจะเก่งกว่าใคร อันนี้นะครับลุงพลเห็นแล้วนะครับ ในเพจนะครับ เพราะเขาจั่วหน้าก็บอก ท้าดวลดีเบตเลยท้าดวลนะ ใครจะเก่งกว่าใคร อันนี้ลุงพลย้ำนะครับลุงพลไม่เคยคอมเมนต์ใครนะครับ ถ้ามีใครปลอมแปลงก็แจ้งมาดามหน่อยด้วยนะครับ ว่าลุงพลไม่เคยนะครับ ไม่เคยไปตอบโต้ ไม่เคยไปคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ไม่เคยเข้าไปดูมาดามหน่อยนะครับ ไม่รู้ใครชื่อหน่อยนะครับ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยอยู่ที่ไหนของส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้นะครับ ลุงพลไม่เคยติดตามนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่มีเจตนานะครับทำเนี่ยอย่างที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยไม่รู้จริงหรือปลอมนะครับ อย่างวันนี้ไปทำบุญก็ มีอะไรปลอมเพจเข้ามาให้สั่งฟ้องฟ้องฟ้องได้เลยบอกฟ้องเรื่องอะไรนะครับ มันไม่มีความผิดแล้วจะไปฟ้องเรื่องอะไรนะครับ อะไรเนี่ยแอดมินสายจวดตายแล้ว
ลุงพลได้ฉายาแล้วครับ
ก็แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาดูเนาะที่เข้ามา ถ้ามีคอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ส่งมาให้ดูได้นะครับ ก็จะพิจารณาดูนะครับ ว่าใช่จริงหรือไม่นะครับ ทำไมเนาะคนดังมันถึงถูกย่ำยีเนาะ ผมไม่เคยปวดหัวครับ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
นั่น
ลุงมน กล้องเปลี่ยนทิศเลยครับกล้อง
นี่ต้องอะไรเงี้ยซูมมาตรงเนี้ยถูกกล่าวหาเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่รู้ใครจะทำแก้ไขได้นะ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเอ้ามาจากไหนเนี่ย คอมเมนต์นี้ก็มีเนาะเอ้า เพลงก็มาเอ้า คุณจันเพน บอกทนายเลยค่ะโอ้ยบอกกับทนายมันงานเป็นหลายครับ ที่มาตามมา
ไม่คุณจันเพ็ญนี่
คอมเมนต์นี่เป็นของไผ่นะ
คุณจันเพ็ญนี่ อยู่นี่เนาะ บัวขาว
อธิบายให้รู้เหตุผลต้องใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์โอ้ยกฎหมายก็เอาผิดมันไม่ได้หรอกครับ มันเก่งพวกนี้ครับมันไม่ย่านกฎหมาย
โอ้ทำไมเขาสวยจังเลยครับเนี่ย
อ๋อ ก็สั่น กดเท้าสิขี่รถป้ายแดงตลอดปีตลอดชาติพี่น้องเอ้ยภาษีก็บ่ยอมจ่ายนะ
อะไรเนี่ยทำไมเต็ม
รถป้ายแดงใช้กี่เดือนครับ
กี่เดือนเนาะผมไม่เคยซื้อ
รถป้ายแดงใช้กี่เดือนครับ ฮะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนเดียวเนาะ บางคนเนี่ยขี่เป็นปี2ปีหรือว่าขี่ตลอดปีตลอดชาติก็ไม่ยอมเปลี่ยนป้ายทะเบียนเนาะ
เดือนเดียว ใช่
ไม่รู้หลีกเลี่ยงอะไรไม่รู้
บางคนซื้อรถมือสองออกมา อยากติดป้ายแดงก็ได้
แต่ไฟแดงไง
ป้ายแดงแต่เขาก็กำหนดนี่ใช่ไหม
ครับมีกำหนด
เรื่องเวลาการขับขี่ด้วยคุณขับกี่โมงถึงกี่โมง
มันไม่กำหนด พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก
แล้วถามว่ากฎหมายมันใช้กับคนพวกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ คน70 ล้าน80 ล้านอ่ะให้กฎหมายไปควบคุมพวกนี้ควบคุมไม่ได้หรอกครับ นะ ถ้าบอกกฎหมายมีฉบับเดียวเราใช้กฎหมายฉบับเดียวกันถามว่ากฎหมายมันมีกี่ข้อล่ะ ลุงเรียนกฎหมายเลยเรียนอยู่นะครับนะ เรียนกฎหมายอยู่นะครับ คนข้างหน้าคงจะต้องได้ใช้กฎหมายเนาะ เป็นกฎหมาย
เนี่ยเขาต้องมา
คุณเลิฟลี่เลิฟลี่เลิฟลี่นะครับรูปอะไรเนี่ยอ๋อนั่งสมาธิเหรอ นั่งปางสมาธิเหรอครับ ขัดสมาธิแล้วก็แบมือใช่ไหมครับ อภัยใช่ไหมครับอภัยใช่ไหม ลุงอะไรเนี่ย ลุงมาดามลาเต้บอกว่ามีคนแฮ็กบัญชีลุงป้าแล้วอีกแล้วโอ้ยตายแล้วเจ้าเสียอย่างน้องพี่น้องเลยนะครับแจ้งให้ทราบนะครับ บัญชีลุงพลป้าแตนไม่เคยโพสต์นะครับไม่เคยนะครับบอกเลยนะครับสำหรับเจอถ้าใครเจอนะครับบัญชีมีการโพสต์หรือให้หมายเลขบัญชีไปนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ต้องโอนนะครับไม่ต้องโอนนะครับถ้าเป็นบัญชีลุงพลป้าแตนไม่มีนะครับชาตินี้และชาติหน้าไม่มีนะครับ สองชาติแล้วครับให้สองชาติแล้วครับไม่มีนะครับ
นี่ค่ะเขาปลูกต้นสนนะคะ ปลูกต้นสน เขาจะปลูกไว้บนภูเขาอย่างนี้ค่ะ นะคะ ปลูกไว้ทดแทนอันเก่าที่เขาตัดไปแล้วค่ะ เนี่ยเขาจะปลูกต้นสนไว้เลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ปลูกต้นสน นี่ค่ะ ข้างหน้านี้คือเป็นภูเขาที่ปลูกต้นสนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกต้นสน ทดแทนที่เราเห็นต้นสนเรียงสวยๆนะนี่แหละ เพราะว่าเขาปลูกนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกต้นสนหมดเลย นี่ค่ะ นี่แหละ ปลูกต้นสน อันนี้จะเป็นของชาวบ้านนะคะ ปลูกแล้วเขาอันไหนที่โตแล้วเขาก็ตัดทำฟืนขายนะคะ เนาะ นี่แหละค่ะ ทำไมเห็นต้นสนเรียงสวย เพราะว่าเขาปลูกทำฟืนค่ะ ขายฟืนได้เงินดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ถนนอีกเส้นหนึ่ง เนี่ย นกบินเต็มท้องฟ้าเลย นี่คืออาหารของวัวนะคะ เนี่ย อาหารวัวค่ะ เขามาพันแรปไว้ อันนี้คือเขาขายฟืนนะคะ ฟืนนะคะ ต้นสนต้นอะไรที่เขาปลูกไว้ เขาปลูกนะคะ เวลาตัดออกแล้วเขาก็ปลูกต่อเติม ปลูกใหม่ค่ะ เนี่ย นี่คือปลูกใหม่นะคะ มันจะเป็นแถวเป็นกลุ่ม แล้วพอมันโตนะคะ เขาก็ตัดมาทำฟืนค่ะ ก็จะเป็นของชาวบ้านปลูกเอง แล้วก็ถ้าตรงป่าสงวนก็จะเป็นเจ้าที่รัฐนะคะ ปลูก เนี่ยค่ะ ต้นสนข้างทางนี่คือเขาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาปลูก ตัวเมซุง
Mhm.
นี่เขา ตรงนี้เป็นที่เขาปลูกข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพด แล้วก็มีที่เขาปลูก เป็นต้น เนี่ยปลูกข้าวโพดเป็นที่เยอะค่ะ ที่เยอะ ปลูกข้าวโพดแล้วก็ เขาก็จะปลูกต้นสนนะคะ สลับไว้ เพื่อตัดทำฟืนขายนั่นเองค่ะ นะคะ ที่เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีเนี่ยบนเขาเนี่ย นะคะ ที่ขึ้นไปบนเขาเนี่ยเขาก็จะปลูกสนไว้นะคะ ปลูกฝนไว้เนี่ย ปลูกต้นสน นี่ปลูกต้นสนไว้แล้วก็สลับ ตรงไหนเป็นสนก็ปลูกสน ตรงไหนไม่ปลูกสนก็ปลูกข้าวโพดนะคะ บนเขาเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นที่สวนหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ สวนข้าวโพดสวนถั่ว แล้วแต่เขาจะสลับกันปลูก บางปีก็ปลูกถั่ว บางปีก็ปลูกข้าวโพด ส่วนเขาเนี่ยเขาก็จะปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกต้นสนแล้วก็ ตัดทำฟืนนะคะขาย ตัดออกแล้วก็ปลูกต้นไม้สลับไว้เหมือนเดิมค่ะ